ไม่มีปัญหาการจราจรครับพี่ตั้ม
ขอบคุณนะครับต่อกัน 4 โมงเย็นเป็นเรื่องครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ใครอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเจตนาครับ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
เจตนา19 นาที
<laughs>
อ๋อ 5เทยะ5
เทยะ
นาที
เทยะ5 นาที
เทยะ5 นาที
ต้นล่ะคะอาไทยรัฐ
ก็ประมาณนี้2 นาที3 นาที4 นาทีอยู่อย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ
<laughs>
ตอนนี้ปอนก็
ก็ทุกวันไงก็ทุกวันไงแหมจะน้ำสัปดาห์ละหนไง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมมันก็ต้องมีกันบ้าง
ปอนก็จะลดเวลาตอนแรกก็ปอน5 นาทีตอนแรกจะเริ่มลดเวลาแล้ว ปอนเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้เอาเรื่องอะไรก็มาเล่าก็ไม่รู้
ปอน around the world
บอลเราทัว
ไม่ใช่ all around Thailand all around Thai all around the world
เมื่อวานนี้เขาเอาเรื่องอะไรนะฮะ
ค่ะ
ปีเดือนไหนคนเกิดมากที่สุด
อืม
เอาเดือนกันยาใช่ไหมคนที่จากการสำรวจทั่วโลกนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
หรือว่าเมืองไทยจำไม่ได้เมืองไทยหรือทั่วโลก
อืมอืม
กันยาจะมากที่สุด
ค่ะ
จะเลยถาม อยากไปรู้ทำไม อยากจะไปรู้ทำไม
ก็อยากรู้เพื่อนเพื่อนร่วมไงเพื่อนร่วมอะไรเพื่อนร่วมทุกข์เพื่อนร่วมสุข
อะไรนะ คือ มันต้องคือมันต้องมีที่มาที่ไปแหละเนาะว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องเป็นเดือนนี้อะไรอย่างงี้
ค่ะ อืมอืม
เขาก็มาเล่าให้ฟัง
อืม
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะเหลือสัก3 นาทีแล้วอะไรก็ไม่อะไรก็
<laughs>
อันนี้หยอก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 
อ๋อหยอกหยอก หยอก
เรื่องของเขาทำไมเราชอบ
เออ
นะคุณแม่จะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม
เห็นไหมใช่ไหม
อืม
ก็จริงนะ
นี่ไง
คือเรื่องของคนอื่นเนี่ยอู้ดูจาก Facebook ก็ได้ส่องกันจังเลย
อ่า
โอ้คนนั้นเลิกกับคนนี้คนนี้ทำคอนเทนต์เนี่ยคนนี้โอ้โหสาวเซ็กซี่คนนี้โน่นนั่นอะไรเงี้ย
อ่า เออ อืม เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออเออทำไมเราชอบอ่ะ
โอ้โหไม่งั้นคนเขาจะติดซีรีส์กันเหรอคุณแม่ใช่ไหมล่ะละครคนเขาจะติดกันเหรอเพราะว่า
อื ม อืม
ไม่รู้สิ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเราต้องชอบแต่เราก็ชอบจริงๆนะ
<laughs> อืม
ใช่ไหม
อืม
ฮะ
ใช่ทำไมเราถึงชอบเรื่องของคนอื่น
เออ ก็เป็น สัตว์สังคมไงคุณแม่ใช่ไหมล่ะ
เออนี่ลองดูสิคะลองดูสิคะลองดูลองดูคนที่ฟังเราอยู่อ่ะลองดูลองหาเหตุผลร่วมกันดู
อ่า อืม
เออ ทำไมคนเราถึงชอบเรื่องของคนอื่น
อ่า
อืม
คุณผู้ฟัง
ค่ะ
เคยคิดไหมว่าทำไมเราถึงชอบเรื่องคนอื่นนะ
เออ ค่ะ ใช่ไหม
นี่ถ้าไม่ชอบเรื่องคนอื่นเขาคงไม่ดูเราแล้วนะ
อืม
เขาก็ไปละเขาก็ไม่ดูละเขาก็ไปฟังเพลงอะไรเขาไปละ
<laughs>
ทีมบอกว่าสนุกกว่าเรื่องของตัวเองไงนี่ไงทีมบอกมา
ใช่ไหม ทีมบอกอืม
คุณฤทธิ์ณรงค์สวัสดีพี่ตั้มสวัสดีคุณแม่คุณแม่ถามหน่อยครับพี่ตั้มกับพี่เจนนี่พร้อมเจอกันวันหยุดบ่อยนะหลังๆว่างั้นมันจะกระทบกับโบนัสหรือเปล่ามาเขี่ย
ค่ะ เอามาเคลียร์มาเคลียร์
ซะงั้น มาเขี่ยซะงั้นคุณฤาษีปีขานสวัสดีคุณแม่พี่ตั้มมันจะใส่ชุดว่ายน้ำไปคาเฟ่ป่ะครับ
ค่ะ
คุยกันเมื่อสักครู่นี้
อืมอืม
มีขโมยเข้าไปขโมยของในคาเฟ่เป็น10ที่เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็คุยกันว่าเอ้ยก็ได้ยินมาเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วแบบไปถ่ายภาพ
ค่ะ
แต่ไม่อุดหนุนอะไรเขาเลย
อ่า
พอเทย่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขามีใส่ชุดว่ายน้ำไปถ่ายซึ่งเจ้าของร้านเขาก็ไม่โอไง
อืม
ซึ่งมันอารมณ์ไหนมาใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายรูปในคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อยากให้พี่ตั้มลาหยุดบ่อยนะฮะนี่คุณอนันตชัย
<chuckles> ค่ะ อยู่ตรงกันบ่อยมากอยู่ตรงกันบ่อยมาก
2 ครั้งเอง
น่าเตือนไปไหนหรือเปล่าน่าไปวีซิงหรือเปล่า
วีซี
วีซิง
ลอง
ต้องวี <chuckles> เนี่ยกำลังจะเปิดอันนี้ให้ดูที่บอกว่าทำไมคนเราถึงชอบ
อ่า ขอโทษนะ
เรื่องของคนอื่นนะคะก็นี่แหละเรื่องคืออย่างที่คุณตั้มบอกว่า
เออ
เราเป็นสัตว์สังคมไงใช่ไหมคะนักจิตวิทยาเขาก็รวบรวมมาเนี่ยอ่านให้ฟัง
เออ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  อืม ครับ
นะคะก็คือความรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่มั่นใจตัวเองเหรอ
ก็เลยใส่ใจเรื่องคนอื่นดูซิคนอื่นเป็นยังไง
โอ้แสดงว่า
ต้องหาใครสักคน มาเปรียบเทียบ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกเนี่ยไม่มั่นใจตัวเองหมดเลยนะเพราะเชื่อว่า
หาคนอื่นมาเปรียบเทียบ
เออ
อันนี้ต้อง
เราอุตส่าห์ดึงออกไปก็จะดึงกลับมาอีก
อย่า <chuckles> ซักมากนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นอีกเรื่อง
อ๋อโอเค
ทางอีกทางอื่น
โอเค
อันนี้ทางจิตวิทยาเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ
เออเออเออ
ชอบการซุบซิบนินทาใส่ใจเรื่องชาวบ้านนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็สนใจจริงๆก็มีว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึง
อืม
ทำไมอุบาสิกาถึงเรียกสีกาอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ไหนคุยเรื่อง
แล้วก็ไม่รู้จักพื้นที่ส่วนตัวคือบางคนไม่รู้จักไง
โอเคโอเค อืม
ว่านี่ของส่วนตัวเขานะนี่เรื่องส่วนตัวเขานะนี่เรื่องภรรยาเขานะ
โอ้ย เจอนี่เจอ ไอ้คนนี้เคยเจอ
เหรอ
มันนี่ก็มันเป็นคนในครอบครัวโอ้โหถามมันยันแม่ยันพ่อจริงๆนะ
<chuckles> อ๋อเหรอคะ เหรอ
จะมัน
คือเขาไม่รู้ว่าอันนี้คือพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนะ
แล้วจะบอกให้ไงคุณแม่
นักจิตวิทยาเขาบอกเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องคนอื่นมากเกินไป
เออทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้จักเรื่องพื้นที่ส่วนตัว
ไม่หรอกเปรียบเทียบ
คือเนี่ยแหละใส่ใจเรื่องชาวบ้านมากจนเกินไป
เออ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 ฮะ
แล้วก็ชอบการควบคุมและรู้สึกมีอำนาจ
อ๋อเหรอ
คือ รู้พอเราสนใจคนอื่นใช่ไหม
อืม
เราก็จะรู้สึกนี่แหละเนี่ยพอได้ใส่ใจเรื่องชาวบ้านพอรู้สึกว่าเราต้องช่วยเหลือเขานะเราเห็นใจเขานะเหมือนเรากำลังมี
อืม
power อะไรสักอย่าง อันนี้นักจิตวิทยาบอก
ที่เนี่ยเข้าข่ายเลยล่ะ คนนี้รู้จักเลยอย่างนี้เลยบ้าอำนาจด้วย
อ๋อเลย พี่รู้จักด้วยไหมคะ
นี่เรามาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยคุณแม่
แล้วก็กลัวตกกระแส
เอออ่า
ทำไมคนเราถึงชอบสนใจเรื่องคนอื่นเนี่ย
อันนี้ก็จริงนะ
กลัวการตกกระแส
ใช่นะ
คือต้องอยู่ในกระแสเขากำลังพูดอะไรกันเหรอ
อืม ไม่เอาโอเคถ้ามันเป็นเรื่องบ้านเมืองเนี่ยเราคนจะต้องรับรู้ไง
ค่ะ อ่า
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เรื่องแบบเอา
ใช่
ดินทรุดอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราจะต้องผ่านเราต้องรู้ไหมอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องรู้ไงว่าโอเคตอนนี้เขาปิดถนนนะแต่บางเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยอ่ะ
อืม อืม ใช่ อ่า อืม
แต่เราก็อยากรู้ เราก็อยากรู้
ก็นี่ไงทั้งหมดแล้วก็ปัจจัยด้านวัฒนธรรมและสังคม
อ่า
อันนี้ก็ต้องติดตามเอ้ยเดี๋ยวนี้สังคมเขาไปขนาดไหนยังไงสังคมเขามีอะไรใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้
นี่ อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
คุณเล็กจัด meeting ดีเจกับผู้ฟังทีค่ะ
คุณหมดแน่เลย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ขายเสื้อหน่อยค่ะ นี่เมื่อวานนี้ก็ย้ำ4 โมงไม่ให้จอดจุดแจมเวลาน้อยไปนะคะเอาเป็นชั่วโมงได้ไหมคะค่ะ นี่ทุกวันข้อความมาทุกวัน
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะคุณมดเนี่ย
คุณเล็กจัดเพิ่มอีกสักวันสิคะนี่ แค่ไม่ใช่วันเดียวไม่เอา
วันนี้ไม่เอา
สั่งอย่างเดียว
ไม่คุณเทย่าไม่คุณหทัยรัตน์เกิดว่าคุณปอแหละจะยิ้มละแต่ว่าแทนใครดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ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  เออ เออเนี่ยมา
มีแต่พี่เล็กจะให้แทน
อ่า
ทีนี้อันนี้คือเรื่องของนักจิตวิทยาทีนี้เรามามองมุมนี้บ้าง
ครับ ครับ อืม
มุมของการเปรียบเทียบตัวเองเนี่ย
อืม
กับคนอื่นเนี่ยมันมีตลอดเวลานะ
อืม
มันมีตลอดเวลาเลย เพราะไม่อย่างนั้นคนเราไม่มีความคิดความเห็นหรอก
ใช่
มันถึงมีการเปรียบเทียบมันถึงมีการความคิดความเห็นใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง
เราดีกว่าเขาโอ้ไม่น่าพูดอย่างนี้เลยน่าจะใช้คำนี้มากกว่า
ใช่ อืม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 
เช่นใช่ไหมคะโอ้เขาพูดมาอย่างนี้ไม่โอเลยอ่ะ
แล้วมันดีไหมล่ะ
เขาทำอย่างนี้ไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่แล้วดีไหมคุณแม่
คือมันมีทั้งดีและไม่ดี
เออใช่
ใช่ไหม
ถูกครับ
อ่ะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นว่าเราเจ๋งกว่าเขาเราดีกว่าเขาเราเลิศกว่าเขา
อืมอืม
แล้วก็เขาด้อยกว่าเรา
อืม
โอ้โหไม่ไหว
เนี่ยบางทีก็ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ไม่รู้ตัวไม่
บางทีเรามันก็ไม่รู้ตัวเนาะ
คือมันเป็นไปโดยอัตโนมัติในการเปรียบเทียบคนเนี่ยเป็นโดยอัตโนมัติจริงๆ
อ่า เออเออ
คือความมีตัวตนความ มีความเป็นเราอ่ะเป็นเราของเรามันมีกันทุกคนมันก็เลยมีทั้งเนี้ยความที่ว่าเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเราเราด้อยกว่าเขา
อ่า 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 อืม อืม
มีหมดเราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเรา
อืม อืมอืม
เราด้อยกว่าเขาแต่ ถ้าในทางดีนะ
ครับ
มันก็จะเกิดแรงผลักดันเช่นโอ้โหชื่นชมจังเลยพี่เบิร์ดอยากเป็นแบบพี่เบิร์ด
อืม
มาพี่ เบิร์ดได้ยังไงแสดงว่าอยู่ในใจเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมแสดงว่าอยู่ในใจ
ใช่ ใช่
คือพี่เบิร์ดเป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์อยากทำแบบพี่เบิร์ด
อืม นี่คุณผู้ฟังอันนี้ส่วนตัวเลยนะเมื่อไม่นานนี้คุณแม่เขาส่งคลิปมีนักก็พี่เบิร์ดเขาก็ออกงานนี่แหละพี่เบิร์ดธงชัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัมภาษณ์
อืม
แล้วคุณเจตนาเขาก็ส่งคลิปมาดูเพลินจังเลยอ่ะดูไปหลายรอบเลยอ่ะพี่เบิร์ดแค่พี่เบิร์ดให้สัมภาษณ์เท่านั้นเองว่าวันๆเนี่ยพี่เบิร์ดทำอะไรบ้างกินน้ำมะนาว4 ลูกตอนเช้าว่ายน้ำตอนเย็นอะไรเงี้ยดูเพลินจังเลย ฟังเขารักของเขาคุณผู้ฟังเขารักของเขามันก็ต้องให้เขา
เขารักของเขา ใช่ไหม
อืม
คือมันมีทั้งแบบ
อืม
เราดีกว่าเขาเขาดีกว่าเรา
อ่า อ่าฮะ
เราเสมอกัน
ครับ
เราเสมอกัน
เออ
คือเราดีกว่าเขาด้อยกว่าเขาหรือว่าเราเสมอกันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันทำให้เกิดความคิดเห็น
อืมอืม
อยู่ตลอดเวลา
อืม
มันมีการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ่าฮะ
ไม่รู้ตัวจริงๆเพราะว่าคนที่รู้ตัวจริงๆอ่ะมีคนคนเดียวเท่านั้นที่รู้ตัว
อืม
คือพระอรหันต์นะ
โอ้โห
เราเนี่ยไม่รู้นะว่าเรามีการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลามีความคิดมีความเห็นอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้
อืม ครับ
มันเป็นอยู่อย่างนี้ไม่งั้นนี่ตั้มพี่แนะนำเลยนะตั้มควรทำอย่างนี้นะเนี่ยเปรียบเทียบละ
อืม อืม อืม
คือลึกๆมันเปรียบเทียบ
อ่าฮะ
ไม่ได้หมายว่าถ้าเป็นเรานะเราจะต้องทำอย่างนี้แน่เลยเราก็เลยแนะนำเขาอะไรเงี้ยเป็นต้น
อืม อืมอืมแต่เราก็หวังดีนะคุณแม่ให้ทุกคนก็หวังดี
ใช่มันมีหมดไง มันมีทั้งดีและไม่ดีกับสมมุติว่าเห็นเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยดูค่อยดูเดี๋
เออ อืมอืม
ยวก็ล่มเดี๋ยวก็ล่มอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม ยังคงรักษาเอาไว้นะ
มันมีหมด
target ของเรา12วิวคุณผู้ฟังเราไม่ต้องการมากไปกว่านี้แล้ว
ไม่จริงค่ะดิฉันขออนุญาตเลยจะเปิดให้ดูมันชอบแกล้งตัวเองมากเลย
เราแค่เอาขอ12วิวเท่านั้นพอ ไม่เยอะไปกว่านี้
ไม่มีอ่ะน้องปอนดูหน่อยสิน้องปอนช่วยหน่อย
คุณมดบอกว่า อยากฟังช่วงเจาะจุดแจมเพิ่มจริงๆนะคะ
ค่ะ
คุณตั้มมาพูดเพลินดีค่ะ จ้างไปพูดที่บ้านไหมอ่ะ
เออ
นี่นะ
รับจ็อบอยู่นะ ใช่ไหม
ตอนนี้งานการไม่เหลืออะไรละ เหลือจัดรายการอย่างเดียวละ
<laughs>
โอ้ทีนี้คุณแม่เนี่ยลง
ค่ะ
เสียงเนี่ย บ่นกันอึบเลยนะ คือแบบว่าคนใช้เสียงอ่ะ
อืม ใช่
โอ้ มันไปขนาดนี้แล้วนะ
เดี๋ยวนี้เขามี AI นะเขาใช้
ก็นี่ไงก็ถึงบอกไง
AI ทำแล้ว
มันไปขนาดนั้นแล้วนะเนี่ย
ค่ะแล้วใส่อารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย
ใช่
โอ้โหอะไรเงี้ยมีหมด
วันหนึ่งคุณก็จะไม่เจอพวกเราแล้ว
ใช่
ทีมงานก็พิมพ์แล้วก็ให้ AI มันพูดจัดรายการไป
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ด้วย
<laughs>
แล้วก็ลดเสียงแบบ
อืม
แล้วเสียงมันกริบเลยนะ
1,300แล้วค่ะณเวลานี้
เหรอ
อืม
เรา
คุณก็พูดไป
ไม่ต้องการมากกว่านี้นะออกแค่
<laughs>
12วิวพอ ประมาณนี้นี่คุณนราวิทย์ปกติก็ไม่ค่อยชอบอยากรู้เรื่องของคนอื่นนะฮะ
อืม
ก็จะมีก็แต่ป้าข้างบ้านนี่แหละฮะอยากรู้เรื่องเขาจริงๆ
ใช่ไหมอยากรู้เรื่องป้าข้างบ้านเอาจริงๆนะเราลองสำรวจตัวเองก็ได้ที่เราสนใจที่เราคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่าไปโทษตัวเองว่าเราอุ๊ยทำไมเราชอบส่องชาวบ้านคือมันเป็นธรรมชาติของคนเป็นธรรมชาติของคนจริงๆ
อืม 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 อ่า อ๋อ
เราเห็นแล้วเอ้ยเขาคือไอดอลเรานะเราก็ทำตามเขาพัฒนาตามเขา
อืม ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่แบบเป็นเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเราก็เปรียบเทียบกันนะ
อืมถูกต้อง
ว่าไหมฮะพี่น้อง
มีการเปรียบเทียบตลอดเวลาพ่อแม่ก็เปรียบเทียบกันนะ
อืม
สามีภรรยาก็เปรียบเทียบกันเหมือนกัน
อืม
ค่ะลูกก็เปรียบเทียบกับพ่อแม่
ใช่
คือทุกคนน่ะทุกอย่างที่บอกไงคะว่า
เออจริงจริงจริง
มีคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เปรียบเทียบคือพระอรหันต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วเราเปรียบเทียบแล้วเราเปรียบเทียบแล้วเรายังไงกับเรื่องการเปรียบเทียบล่ะบางคนชอบรู้เรื่องไม่ดีของชาวบ้านเพื่อที่จะเอ้ยฉันโอเคบางคนชอบวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นก็มีเยอะ
อืม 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 ใช่
คุณทำได้ยังไง เห็นด้วยมาก
เป็นคนแบบนั้น เป็นคนวิจารณ์อย่างเดียว
<chuckles>
คุณ
คือจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆค่ะ
คุณเนนรงค์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าคุณมดเนี่ยน่าจะเป็นประธานบริษัทแล้วปลอมตัวมาแล้วสั่งอย่างเดียวเลย
<chuckles> ปลอมตัวมา
ปลอมตัวมาแล้วมาปลอมตัวมาเป็นคนดูสั่งอย่างเดียวเลยคุณตะเล็กสวัสดีครับคุณ
อ๋อ แสดงว่าดูละครคุณธรรมบ่อย <chuckles> ฮ่าฮ่าคุณจะทำอย่างนี้ชีวิตคุณจะมีอมตะ
คือใช้ AI ภาคใช่ไหม
อมตะเป็นอมตะ <chuckles> ใช่
คุณอนันตชัยบอกวันไหนไม่ได้ฟังเรื่องของชาวบ้านนอนไม่หลับนะฮะนี่คุณอนันตชัยบอกแล้วคุณจำรัดก็ทักทายมาอีกช่องหนึ่งช่องแดงบ้านแดงโอเค
<chuckles> อืม อืมอืม
ครับเหลือเวลาอีกหน่อยนึงนะคุณแม่นะ
เนาะ เอาเป็นว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเราเข้าใจธรรมชาติของเขาว่าคนเราเนี่ยเรามักจะชอบสนใจเรื่องคนอื่นเสมอ
อืม
เข้าใจธรรมชาติตัวเองเข้าใจธรรมชาติของเขาเอ๊ะทำไมมายุ่งกับเรานักเนี่ย
อืม อืมอืม
คือมันเป็นอย่างนี้เองเราก็เป็น
อืม อืม
ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยเราก็จะปล่อยมันได้แต่เมื่อไรก็ตามที่เราสนใจเรื่องชาวบ้านเราสนใจแต่เรื่องแย่ๆของเขาอะเรื่องพินาศของเขาอะ
อืม
เรื่องที่เขาแบบไม่ประสบความสำเร็จอะเรื่องแย่ๆเรื่องดีๆไม่เอาอะไรเงี้ย
เอาเรื่องดีๆมาคุยก็ไม่ฟังนะไม่ฟังเลยนะ
แล้วเมื่อนั้นเราต้อง พิจารณาละ
มันจะรู้ตัวยังไง
<chuckles> คุณหมายถึงใครเนี่ย
อ๋อ
พูดทั่วๆไป
ขอโทษ
ทุก
ไม่เอาขออภัยพูดผิด
ปากสั่นปากสั่น
คือไม่ใช่ว่าแล้วเขาจะรู้ตัวยังไงแล้วเราจะเตือนเขาไหมอ่ะ
คือเราไม่รู้ตัว คือเราไม่รู้ตัว
เราเตือนเขาไม่ได้นะ
ถ้าอย่างเงี้ย เราต้อง คอยสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยเราชื่นชมเขาคนนี้เพราะว่าเอ้ยเราอยากมีชีวิตอย่างนี้จังเลยอ่ะดูดีจังเลยอ่ะโอเคมากเลยแต่เอ้ยเราเหมือนเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็คือเรา
อื ม อืมอืมอืม
เราก็เป็นเราแบบนี้แหละแต่ว่าเราจะเอาเรื่องดีๆของเขามาปรับใช้ก็แล้วกัน
อืม อืม อืมอืม
ถ้าชีวิตแบบเขาเนี่ยโอ้เราคงไม่โอ
อืมอืม
อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราอย่างนี้ได้เราตรวจสอบตัวเองตลอดเวลามันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
เนาะ
คุณธนกิจสวัสดีครับเข้ามา
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งคุณเอกวัฒน์
อืม
ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะฮะแยกเฉลิมเผ่าเลี้ยวขวาไปเซ็นทรัลเวิลด์บอกนิ่งมาครึ่งชั่วโมงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะแอดมินช่วยหน่อยนะครับ
โอ้เหรอคะ เลี้ยวขวา
เฉลิมเผ่า
เฉลิมเผ่าเลี้ยวขวา
ไปสักคือเขามาจากอันนี้ไงอังรีดูนังไงคุณแม่
ว่าตอนนี้เลี้ยวขวาได้เหรอ
ได้ไหม ไปปะละไปเลี้ยวขวาไปราชประสงค์ไง
อืม อ๋อเหรอคะเพราะปกติมีแต่เลี้ยวซ้ายอ๋อเลี้ยวขวา อ๋อไม่ได้ไปนานแล้ว
คุณแม่มาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเนี่ยเรื่องของเขาทำไมเราชอบดีกว่า
<laughs> รถเยอะอย่างเดียวแอดมินบอกค่ะ
ทีมเช็คแล้วอ๋อเรามีทีมประจำอยู่ตรงนั้นที่แยกเฉลิมเผ่า
ค่ะ ใช่ ใช่
วันๆไม่ทำอะไรนั่งถ่ายคลิป
ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวติดตามเขา
อ๋อ
ทอ 91ทอกับคุณแม่บก
เอาคุณ แม่รู้เหรอว่าพูดถึงอะไรเนี่ยคุณแม่พูดรู้เหรอว่าพูดถึงใครเนี่ย
ก็คุณชอบพูดอยู่เรื่อยรู้ทาง <chuckles>
คือวันนี้นะไปอ๋อโอเค
ตอนนี้ไปอยู่วชิระ เขาไปเกาะติดสถานการณ์อ้าวข้างหลังก็รู้ด้วย
เฮ้ย ทีมรู้ด้วยเหรอว่าพูดถึงใครเนี่ย
ข้างหลังก็รู้ด้วย
แค่บอกว่ามีทีมประจำอยู่แยกเฉลิมเผ่ารู้ด้วยเหรอ ว่าพูดถึงใครเนี่ย
<laughs>
ฮะปกติก็ไม่ชอบยุ่งเรื่องใครอยู่แล้วนะแต่วันนี้เริ่มรู้สึกอยากรู้เรื่องของคุณ
อืม เรื่องของเขาเรารู้ค่ะน้องแก้มชัวร์ <chuckles>
คุณแทนไทยบอกปกติไม่อยากรู้เรื่องของใครบอกแต่วันนี้รู้สึกอยากจะ รู้เรื่องของคุณตั้มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
<chuckles>
เอ๊ะ
เห็นไหม
คือจริงๆแล้วชีวิตอย่างคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรนะ
อืม ค่ะ
ผมก็คนหนึ่งนะบอกอยู่บ้านแล้วพูดก็ไม่พูดนะนั่งนั่งเงียบๆนั่งเงียบๆมึน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ มีคนบอกเหมือนกันเคยไปประชุมร่วมกับ
ๆอืมอืมอืม
ในที่ประชุมเขาบอกเออคุณไจตนะเวลาอยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในไม่เหมือนกันนะหมายถึงการจัดรายการนะ
อืม อ๋อ
ก็ข้างนอกจะเงียบๆก็อันนี้เป็นหน้าที่เป็นงาน
อืม อืม
ใช่ไหม
พี่นันก็เหมือนกันนะคุยอยู่บ้านก็เฉยๆนั่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
มีคนหนึ่งที่อาจจะไม่เงียบเท่าไหร่ นันซินีมีอำนาจอยู่บ้านก็โวยวายเหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าใหม่
คิดถึงนะเนี่ยคิดถึง
คิดถึง ไม่เจอเขานานเลยนะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเขานานเลยนะ อยู่บ้านก็โวยวายเหมือนกัน
<laughs>
alert ตลอด ครับ
นะ
อืม
ก็อ่ะสำรวจตรวจตาตัวเองว่าการที่เราเปรียบเทียบเขาเนี่ยเราเปรียบเทียบแล้วมันดีหรือไม่ดี
ได้ อ่า อ่าฮะ
กับเรานะถ้าเราโอ้โหเราต้องชนะเขาเราต้องไม่พูดเรื่องดีของเขาเนี่ยเมื่อไหร่ก็โอ้โหแย่เลยต้องมาสำรวจตัวเอง
อืม ครับ นี่ไงเพิ่งกำลังพูดเรื่องไม่ได้แต่เมื่อกี้ที่พูดไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะที่บอกว่าพี่ตู้มาอยู่บ้านเขาก็
ค่ะ
alert เขาเป็นคนอย่างนี้ไงเขาก็ยุ่งยุ่งยุ่งอะไรของเขาอยู่แล้วไม่ดีคุณแม่
อืม อ๋อเลย
แล้วทำเสียงสูง
อ๋อ เยซู
คุณพัฒน์บอกงั้นผมก็ผิดปกติอยู่ที่ ปัจจุบันนะอยู่กับปัจจุบัน
อืมอ๋อ
จ้าอยู่กับปัจจุบันมา15 ปีแล้วยังไม่รู้จักใครสักคนจ้าจ้าคือหมายความว่าอยู่ก็อยู่ที่เดิมเนี่ยที่เขาพักอยู่เนี่ย 15 ปี
อืม อ๋อ
ยังไม่รู้จักใครเลย
อืมอืม
เห็นกันแน่กันแน่คนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ทุกวัน ครูพัฒน์ข้อความมาเนี่ย เวลาอ่านของใครยังไม่ต้องแบบมานั่งแบบเขาเรียกไงอ่านเลยนะแต่ครูพัฒน์ที่จะอ่านจะต้องดูก่อนอึอึอะอะ
นะคะ อืม
เซนเซอร์เองโอ้อะอะเซนเซอร์เอง
ต้องต่อไว้
คุณแม่ครับอังรีดูนางเลี้ยวขวาพญาไทเลี้ยวขวาได้บรรทัดทองเลี้ยวขวาได้นี่คุณฤทธิ์ณรงค์
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมากไม่ได้ไปนานมากแล้วปกติเลี้ยวซ้ายเข้าเอ็มเข้าพารากอน <chuckles> ค่ะ
ครับ อืม อ๋อฮะอ่ะอีกสักนาทีเองครับ
อ่ะ
ครับ
สำรวจตรวจตาตัวเองอันเนี้ยเราชวนพูดชวนคุยเรื่องนี้ว่าเรื่องของเขาทำไมเราชอบมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของคนเพราะว่าเราเป็นสัตว์สังคมอย่างที่คุณว่า
อืม อืม อ่า อืม
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาถ้าทางพุทธศาสนานะ
อืม
เราเปรียบเทียบตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมอืม
เปรียบเทียบเลยเปรียบเทียบตลอดเลยเขาดีเขา เท่าเราเขาด้อยกว่าเราเราเปรียบเทียบตลอดเวลา
นี่บางบ้านบอกให้ลูกเลยนะลูกชายอายุ10
ค่ะ
ขวบบอก หนูจะต้องสูง192น้ำหนัก 75
อืม อ่า
เพราะว่าไปดูไปชอบพระเอกเกาหลีคนหนึ่ง่
ใช
แล้วสเปคเขาเท่านั้น
ใช่ไหมก็รู้นะว่าเป็นใครเหมือนกัน
ยังไปเทียบให้ลูกไปกดดันลูกชายหนูต้องสูง192อย่างเงี้ยนะ
<laughs>
โอ้มันยากอยู่นะสูง 192
แต่เขาคนนั้นยังไม่แต่งงานนะ คุณก็ระวังไว้เหมือนกันนะที่เขาชอบอ่ะ
หมายถึงเอาผู้ชายพระเอกอ๋อเหรอ
พระเอกเกาหลีคนนั้นใช่
จะบินไปหาเขาที่เกาหลีเลยเหรอ หมายถึงว่าภรรยาผมนี่แหละเขาไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้พระเอกนี่ชื่ออะไรเขาก็สั่งลูกว่าหนูต้องสูง109ต้องหนักมั้ง
เออ เขาชื่อกงยู
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
อืม ชื่อกงยู
ไม่น่าเห็นพักนี้เห็นเก็บตังค์ จะ
จะบินไปเกาหลีไม่ได้ไปอัพเอิบอะไรจะไปหากงยูนี่แหละ
บินไปเกาหลี โอเคคุณผู้ฟังขอบคุณมากนะครับพฤหัสหน้าขอ12วิวเท่านี้แหละเราโอเคละเรา
ค่ะ ค่ะ
happy ละ
ปาเข้าไป2,000กว่าแล้ว
เรา happy ละ คุณแม่กลับมาโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม